สวัสดีครับเพื่อนๆ ทองแดงตลอดทัวร์มาอีกแล้วครับ วันนี้ทองแดงยังคงอยู่ที่น้ำตก4ขีดอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม หลังจากพาเพื่อนๆไปชม 2 คลิปแล้วนะครับวันนี้เป็นคลิปที่ 3 ละ ก็ความสนุกยังไม่จบนะครับ ก็ยังคงมีมาเรื่อยๆ บรรยากาศที่นี่ สวยงามมากๆครับ ต้นไม้ร่มรื่น ดูลำธารสวยงามนะครับ มีหินเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าธรรมชาติก็ธรรมชาติ ยังไงก็สวย ยังไงเชิญเพื่อนๆ ติดตาม ชมไปกับทองแดงได้เลยครับ ไปกันเลย
Trumpet calls afar, since stars they align. From dawn to dusk, melodies we find. Journey within, notes as we touch, rhythms of wanderlust. Instruments sing oh so much. Sea of dreams, sky so wide. Music flows, it flows in endless ride.
ลาต่อจ้ะ
ถ้าปลาตอดน้องทำแบบนี้
โอ้ย อย่าหลายท่าเว้ย
อ้อลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ น้ำตกที่นี่นะครับ นอกจากที่เพื่อนมาเที่ยวเล่นน้ำตกแล้วนะครับ ยังมีปลาต่อเท้าด้วย นี่พิเศษมาก ต่อตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บโคตรตลกแต่ขำนะครับ เพราะว่ารู้สึกจักรจีครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอาการยังไงแล้วที่ช่วงที่ปลาต่อเท้านะครับ ไปชมกันครับ
นางให้ปลาตอดเล่น
แล้วมันตั้งแต่กี่ปี โอ้ยจังเลย
<laughs> เห็นไหมบอกแล้วปลาตอด ที่นี่มีปลาตอด
ชายดูสักกี่ตัว ไอ้ลูกเขา
ยังอยู่ป่ะเดี๋ยวน้องนายไปมันหนี เล่นมา
เห็น มันชอบเล็บครบแม่นะ
ไม่มี ล้างอะไรไม่เลยนะ ไม่มาแล้ว ไม่ตรงไหนเหรอ
นี่ถ้าหนังแต่ตัวมันโตเตอ
ลองนั่งเลยนะ ลองเลยได้ลองนั่งเลย
นี่สถานีก็ผลได้นั้นนะ
แล้วกันสี นี่นะเนี่ยมันตอดหมดแล้วเนี่ยเลยเนี่ยอะไรเดี๋ยวมาตอดหมดแล้ว เดี๋ยวมาตอดมาแล้วลงมา ต้องลงลึก
นี่แหละครับ เราก็อาบน้ำกันไป นั่งแช่น้ำกันไป นั่งทำอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆปลามันตอดเท้าครับ สนุกเลยแล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับเซลฟี่ครอแชร์ชอแชร์กันนะครับ นี่แหละครับ ภาพบรรยากาศที่เรามาเที่ยวกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายท้ายสุดของตลอนทัวร์นครแล้วนะครับ นี่แหละครับความสนุกสนานชมกันต่อครับ
Blue waves rolling, trumpets singing high. Synth breeze whispers under open sky fly. Travel beyond here, dreaming free, clear. Sounds of oceans deep, in my heart they keep. Sea of dreams, sky so wide. Music flows in endless ride.
เอาละครับ ขอบคุณนะครับที่ยังคงติดตามรับชมทองแดงแหลงกลางนะครับตลอนทัวร์นะครับ เราตลอนทัวร์นครกันครับ ยาวๆเลย อันนี้เรามาคลิปนี้ ถือเป็นว่าสิ้นสุดการทัวร์นครนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมทองแดงตลอนทัวร์อยู่นะครับ ขอบคุณทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ที่ยังติดตามชมทองแดงนะครับ โอกาสหน้าทองแดงจะพาตลอนไปไหน อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคอยติดตามรับชมนะครับ แต่ช่วงนี้ตอนจากนี้ไปก็น่าจะอยู่แถวชุมพรบ้านเรานะครับ มีโอกาสเมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่เดี๋ยวทองแดงจะนำภาพมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ ทองแดงแหลงกลาง สวัสดีครับ
Travel beyond here, dreaming free, clear. Sounds of oceans deep in my